อ่าอันนี้เป็นเทคนิคที่ดวงฝากถามพี่โทนี่ไป
ใช่ๆเป็นเทคนิคเลย
เพราะว่ามีแฟนเพจหลายคนบอกว่า โอ้โฮ พี่ไม่ต้องไปถึงลูกค้าหรอก แค่โอเปอเรเตอร์ก็ไม่ ผ่านแล้ว ก็มีคนฝากคำถามมานะคะ ดวงก็เลยถามพี่โทนี่ไป อันนี้มีเทคนิคยังไงที่ว่าเวลาพี่โทนี่ train น้องๆอะค่ะ ให้โอเปอเรเตอร์ผ่านเราไปถึง
ครับ
user ที่เป็นคนตัดสินใจได้จริงๆ ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ
ใช่ ๆ อันนี้ที่สามารถแคปหน้าเจอ
ค่ะ
แคป แคปหน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์อะไร โอเค เอ่อ คืออย่างแรกอะนะครับ คือต้อง เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า โอเปอเรเตอร์อะเขา เวลาเขาจะโอนสายให้ใคร หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขา ถ้าเกิดเขาไปโดนว่าทีหลังเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะเสีย เค พี ไอ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการที่เราจะทำให้โอเปอเรเตอร์เต็มใจที่จะโอนสายให้เราเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องชัดเจนในแง่ของตัวเรานะ เราต้องแนะนำตัวเราก่อนว่าเราเป็นใครจากบริษัทอะไร แล้วก็แจ้งสินค้าที่ต้องการนำเสนอ ฝ่ายที่ต้องการติดต่อเนี่ย ต้อง ต้องชัดเจนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันมีความชัดเจนตรงเนี้ย ส่วนใหญ่โอเปอเรเตอร์เนี่ยก็จะ จะโอนสายให้นะครับ แต่มันก็อาจจะมีบางเคสนะที่โอเปอเรเตอร์เขี้ยวๆจริงๆอันเนี้ย
อืม
อ่า ต้องมี มีเนียนๆบ้าง ผมก็เลยใส่ข้อที่สามไปนะ มันอาจต้อง อาจจะต้องมีเนียนบอกไปนิดนึงว่า เอ่อ สมมุติติดต่อคุณสมชายเนาะ เรา เราเคยดีลงาน เคยประชุมกับคุณสมชายมาก่อนแล้ว อ่า เราก็บอกจุดประสงค์ไปเลยว่าอยากจะขอ follow up งานต่อนะครับ ซึ่ง โอเปอเรเตอร์ reception ส่วนใหญ่อะฮะ ถ้าเกิดเขาไปฟังว่าเราเคยดีลงานหรือเคยประชุมกับคนนี้หรือแผนกนี้มาก่อนแล้วเนี่ย เขาก็จะโอนสายไปให้ นะฮะลักษณะนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าก็จะมีเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราได้คุยกับคนนั้นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ <chuckles> พยายามขอเบอร์มือถือหรือเบอร์ต่อจะดีที่สุดนะ เพราะไม่อย่างนั้นครั้งหน้าเราก็ต้องมาต่อสาย โอเปอเรเตอร์ อีกทีหนึ่ง
อืมจริงค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เราต่อสายไปให้เนี่ยสำคัญมาก ก็ต้องพยายามคุยอะไรให้ ให้จบจุดประสงค์ที่เราต้องการ แล้วก็พยายามขอเบอร์ตรง เบอร์ต่อ หรือถ้าเกิดได้เบอร์มือถือเนี่ยจะ จะดีที่สุดนะฮะ
อา ค่ะ แฟนเพจคอมเมนต์นะคะ จิตตกมากค่ะ เพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้อาจจะจิตตกน้อยลง เพราะว่าลูกค้าน่าจะคุยกับเราง่ายขึ้นเนาะ ต้องมีชื่อนามสกุล
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวพี่โทนี่จะบอกว่าไปหามาจากไหนใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ
แล้วก็หรือแจ้งให้ชัดเจนเนาะ
เดี๋ยวข้อท้ายๆจะมีเทคนิค
อ๋อ โอเคแล้วแจ้งว่า
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย เคยดีลงานมาก่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วดีลไหมคะพี่ <laughs> อันนี้คือ
อ่าก็อ๋ออาจ
ต้องดีล
อาจจะ ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดดีลจริง แต่ว่าเราก็ต้องทีต้องเนียนเล่นบทนิดหนึ่ง
อ๋อโอเค
เพราะว่า
อ๋อ โอเค
ถ้าเกิดเราไม่ได้บอกว่าเคยดีลงานหรือประชุมมาก่อนเนี่ย บางทีโอเปอเรเตอร์ยากที่จะโอนนะ
สำหรับเคี่ยวๆจริงๆเนาะข้อสามนี้เนาะ
หรือบางทีโอนไปให้ผิดคนอย่างเงี้ย ใช่ๆ
เคี่ยวจริงๆได้ค่ะ
ข้อสามนี่สำหรับเคี่ยวๆนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วน ส่วนไอ้เรื่อง ส ลู่ รู้ชื่อกับนามสกุลคนที่จะติดต่อเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ สอง เทคนิค ซึ่งเดี๋ยวจะบอกใน ในทีหลังว่าเราจะไปรู้ชื่อกับนามสกุลคนที่จะติดต่อยังไงนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดรู้ว่าชื่อนามสกุลก่อนแล้วเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจบเลย เพราะว่าโทรไปเลยโอเปอเรเตอร์ขอสายคุณสมชายแผนกไอทีอย่างเงี้ย
อืม
เขารู้เลยชัดเจนอย่างมากก็คือมีสมชายหลายคนก็บอกสมชายนามสกุลอะไรเงี้ย
ง่ายเลย
อันนี้เขาโอนให้แน่นอนเพราะว่าเรารู้ชื่อนามสกุลชัดเจนแล้ว
อืม ค่ะ จริงๆ ดีค่ะ
นะครับ คือ คือ LinkedIn เนี่ยนะครับ ก็คือจะ
ค่ะ
จะเฉลย เฉลยอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เวลาเราทำ คอม cold calling ถูกไหม แล้วเราจะรู้ชื่อนามสกุลลูกค้าได้ยังไงก่อนโทรไปนะฮะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอะนะครับ ก็คือใน LinkedIn มันก็จะไป search ได้ว่าบริษัทเนี้ย เอ่อ มีใครทำงานอยู่บ้าง สมมุติว่าบริษัทนี้มีคนทำงานอยู่ ร้อย คน <coughs> นะแล้วก็เข้าเข้าไป search เข้าไปดูว่าสมมติเราต้องการแผนกติดต่อแผนกจัดซื้อถูกไหมฮะแล้วก็เข้าไปดูว่าแผนกจัดซื้อในบริษัทนี้มีชื่อนามสกุลอะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องบอกว่าข้อมูลในโปรไฟล์ LinkedIn เนี่ยมันไม่มีใครบังคับให้เขาให้เปลี่ยนหรืออัปเดต คือหมายถึงว่าคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นไงเล่นแค่ช่วงแรกๆแล้วก็พอบางทีย้ายงงย้ายงานลาออกจากงานไปแล้วไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้อัปเดตโปรไฟล์ก็อาจจะยังทิ้ง ทิ้งโปรไฟล์ตัวเองว่าเป็นจัดซื้อบริษัทนี้อยู่แต่จริงๆคืออาจจะไปทำบริษัทอื่นแล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
อืมเป็นไปได้ค่ะเคยเจอ อืม
ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างว่าความแม่นยำมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าผมว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเอาเป็นว่าอยู่ใน range ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยถ้าเกิด โดยเฉพาะคนที่ถ้าเกิดเป็นเราสังเกตอย่างหนึ่งอะนะถ้าเกิดเป็นคนที่มี LinkedIn connection สักห้าร้อยบวกอะ มันมันจะมีเป็น range อยู่ว่าคนนี้มี connection กี่คนแล้วนะถ้าเกิดเป็น friend เขาอะนะฮะ แล้วถ้าเกิดไปไปเจอที่
ค่ะ
connection เยอะๆแบบห้าร้อยบวกหรืออะไรเงี้ยแสดงว่าคนเนี้ยพวกนี้น่าจะเล่นบ่อย แล้วก็ไปดูว่าเขามีการโพสต์อะไร
อืม
article ไปอะไรเงี้ยบ่อยไหมถ้าเกิด activity มันเยอะอะเหมือน Facebook อะฮะแสดงว่าคนนี้เล่นบ่อยคนนี้น่าจะค่อนข้างอัปเดต เพราะว่าพวกเนี้ยบางทีมีโปรไฟล์
Add เลย
LinkedIn เพราะว่าต้องการใช่ต้องการหางานส่วนหนึ่งเพราะว่าบางที recruit ไปเห็นก็ติดต่อมาหรือบางทีต้องการที่จะ connection network อย่างเงี้ยกับทาง business
ค่ะ จริง
นะ
ดีค่ะ